แล้วนะครับผมค่อนข้างดีเสียงนิดนึงนะครับผมเพราะด้านข้าง มีการก่อสร้างอยู่นะครับนี่ที่ได้ผมได้แจ้งไปนะครับก็คือตอนนี้ มีโมเดลใหม่ออกมานะครับหรือว่าสีใหม่นั่นเองนะครับผม เป็นสีขาว เงาดำเงาครับด้านหลังนะครับ อ๋อมาพร้อมกับ All New Sticker นะครับ อืม สวยมากนะครับ มาแทนสีแดงนะครับ นะครับผมเป็นสีที่ออกใหม่ ปีนี้เลยนะครับผม อ๋อสโลแกนนะครับ ข้างหน้านะครับประมาณนี้นะครับ แล้วก็สีเทาเรมโบก็ยังคงน่าจะ เหมือนเดิมนะครับ สีเทาเรมโบ นะครับผม ส่วนในส่วนของ สีดำครับจะเป็นสีดำด้านนะครับ นี่ สีดำจะเป็นสีดำด้านอยู่นะครับแต่จะเป็นสีดำเงาบางส่วนนะ เดี๋ยวลองดูข้างหน้ากันนะครับ จะประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวลองดูสีขาวใหม่นะครับ โอเคนะผมถ้าใครสนใจนะผมในส่วนของ X-A D V ก็สามารถเข้ามาได้ที่ Honda Big Wing เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวไปก่อนนะครับผมสำหรับโมเดลใหม่นะครับ X-A D V เจ็ดห้าศูนย์ นะครับ ขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ